สวัสดีผมเต็ม นี่ยูสึไคเซน อยู่กับ มันชื่อเองเพราะกูจำชื่อไม่ไม่ได้ คือที่มารีวิวก็มารีวิวท่าแปลงร่าง คือท่าแปลงร่างยังคงหัวใจเหมือนเดิม แต่ skill เปลี่ยน skill ตอนที่ แปลงร่าง ไม่ว่าจะเป็น skill ท่าไหน คือไอ้ท่าที่หนึ่งเนี่ย ถ้ามึงมีเลือดมากกว่าสิบใช้ไม่ได้ มือแบบประมาณนี้ เออ อะไรวะเราแบบเดี๋ยวผมมา โอเคผมมาแล้วโอเคมาต่อ อืมเนี่ยเนี่ย เต็มกระบาล โอ้ยหัวระเบิด โอเคผมทำให้แปลงร่างให้ได้ โคโคโค ยังเตี้ยยาย ไม่ได้แล้ว ไม่ตัวต้นตีนมาทับหน้า เงา แกมึงไปแกมึง โอ้โหนอนตายเลย ทิ้ง อย่างไรเยื่อใหญ่ ไม่แหลกเป็นจุนไปซะ อะไรธนูเพลิง เดี๋ยวว่า ใคร อม ฮึด เราจะไปกันเลย ดูกับหมัด จอมพันแมนเวทกราว แต่ถ้าถ้าที่มัน ผมเอาผม ให้ท่านเนี่ยดัดกระดูกโชว์ เนี่ย ตั้งค่าของการเล่น เจนอส โซนิก มัน วับมา บองเหล็ก มันมาจากไหนเนี่ย อะตอมิก รีวิวอะตอมิก ตัวต่อไปที่เข้ามาทัศมากิรับรองมันแน่สัตว์ มาอะไร ฟันธรรมดา อยู่นิ่งๆไปอะมึง แล้วท่าที่ และท่าที่สี่ โอเคตามผมออกลงแล้ว เออ สามารถคอมโบกับท่าอื่นได้โอเคมาดูฟินิช ตัดผ่าน ออกไปไกลๆดิ โอเคครับมึง ฮะ อืม อย่าใกล้เกิน หล่นมาแบบแหลกไปชิ้น แหลกไปชิ้นเลย อุ่นห้านาที เออ มันมีการคูลดาวน์สองครั้งด้วยอ่ะ เอ้ยมึง มาดิดิ กูรู้เลยมึงหัดอะไรกับกูตัวรอง อย่าให้เกิดให้เกิดโจมตีตัวนี้ เฮ้ย เออมันโดนท่านนัมมี่ด้วยนี่วะเฮ้ย จุนซะ เราไปอาหารเสร็จแล้ว โอเคมาต่อคือมันมีอีกท่าของท่าที่สามเนี่ย คือเราต้อง ทดลอง คือท่าเนี่ยมันท่าสาม ท่าสามใช้ยากมาก มันต้องทำเนี้ย แล้วถ้าบทว่ามันจะชิ่งบ่ได้ ถ้าบทตอนตอนเลือดน้อยๆเนี่ย ตาย เฮ้ย ผมไปโดนที่แล้วกัน โอเค สอบหน่อย โอ้โหดูหน้าดิเออ ของหายหมด ชุดอะไรจากหายหมด แบบรอให้มันเดินมาก่อน อืม อืม ใช้คอมโบเยอะไปหน่อย โอ้โหกูเพิ่งรู้นะเนี่ย แขนของโยเจโนะถ้ามันตายมันจะเละเหมือนขี้เลย อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย กูต้องรอให้มันเดิน ไม่ต้องแล้วมั้ง มา ตะกี้ก็เกิด ควัน โอเค เคาน์เตอร์ นี่แหลกเป็นขี้ซากเลย โอเค มันคอมโบมาแล้วนะ ขอรอคอมโบหน่อยดิ มา เออ ตาย สวดลอยออกมาหมดเลย ก็ไม่จะเป็นไร เว้ยเพื่อนเธอเพื่อนเซิร์ฟเนี่ยความบุกเนี่ย โอ้โหไม่รู้จริง อืม เละไปเลยไหมล่ะมึง โอเคผมก็ขอจบคลิปนี้ครับบายเฮีย อ่า